สวัสดีค่ะ
อ้าวมองอะไรไม่เห็นเลย
อ่ะ อ่ะ
พูดไทยได้ป่ะ
โอ้
พูดไทยได้ป่ะ
คุตา อ่ะ
อ้าว จออะไรใหญ่โตมากมายเนี่ยพูดไทยได้ป่ะ
อ้าว
อ้าวพูดไทยได้ป่ะอ้าวทำไมมันเป็นจอใหญ่อย่างนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อรู้มอ
เนี่ย ทำยังไงวะให้จอมันเท่ากันเนี่ยเพื่อนๆ วันนี้ มีสี่ word now ไม่ไม่ซื้อหลังคาเมทัลชีตแล้วตอนเนี้ย
อ่า
ไม่เอาแล้ว ไล่ดาวไล่ดาว now เลย
อ่า
เออเอออะไรเออเอออยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซีไปทำไมไปทำไม
อืม อยากไปทำไม
ท่อน้ำ
ท่อน้ำ
สี่นิ้ว
สี่นิ้ว
อ่ะ ไหลแรง
ไล่แรง
โดนใจ
ตอนใจ
เอออันนี้ cheer up cheer up when you fighting cheer up cheer up
อ่ะ cheer up cheer up
เออ cheer up นี่เลยท่อน้ำสี่นิ้ว
ท่อน้ำสี่นิ้ว
ไหลแรงโดนใจ
ไล่แรงตอนใจ
เออ remember โอเค
อ่าโอเค
เนี่ยต่อไปอันนี้สำคัญมาก you know สำคัญมาก
สำคัญมาก
เออสำคัญมากนั่นน่ะเหมือนกันสำคัญมากสำคัญมาก
สำคัญมาก
โอเค
อ่าสำคัญมาก
เน่เน่โทรโทร อันนี้ cheer up when you fighting cheer up cheer up นะ remember ดีๆนะ
อ่า
น้ำตาล
น้ำทา
ซื้อตู้เย็น
ตู้ตู้เอ็น
น้ำตาล
น้ำทา
ซื้อตู้เย็น
<laughs> ตู้ตู้เอ็น
ซื้อตู้เย็น
อือตู้เอ็น
ไปทำไม
ไปทำไม
เยอะแยะ
เยอะแยะ
Again again slow write down now write down
อ่า
not funny serious มากๆน้ำตาล
น้ำทา
ซื้อตู้เย็น
ซื้อตู้เย็น
ซื้อ
ตื้อ
ซื้อ
ซื้อ
ตู้
ซื้อตู้
เย็น
เย็น
ไปทำไม
ไปทำไม
เยอะแยะ
เยอะแยะ
เอออันนี้ cheer up good เลย fighting เลยอ่ะเออ
ไฟจริงเลย
เนี่ยน้ำตาล
น้ำตาลซื้อตู้เย็นไปทำไมเยอะเยอะแยะ
เออ good มากเลย
อ่า
คำนี้สำคัญมาก Don't forget โอเค
คำ อ่าโอเคคำนี้
อืม สำคัญ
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 Again please
คำนี้สำคัญ
เออ hard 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 easy easy แล้วกัน สังคัง
สำคัญ
เออ ชัด good
อ่ะ
เออ
good
เออเออ
อืม
เน่เน่ last word แล้ว
ละ
พี่ลิลลี่
ลิลิลี่
พี่ลิลลี่
มีลิลี่
อ้ายพี่
พี่
ลิลลี่
ลิลี่
ลิลลี่
ลิลี่
ต้องเตา
พี่ลิลี่ต้อง
อืม
ต้อง
เตา
เตา
ไฟ
ไฟ
ฟ้า
ฟ้าฟ้า
เท่านั้น
เท่านั้น
อ่ะ again please
โอเคน้ำไทยซื้อตู้เย็นไปต้นไม้เยอะแยะคำ อ่ะ
good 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 good
คำนี้สำคัญพี่ลิลี่ต้องเตาฟาทาวนัน
ต้องเตา
ต้องเตา
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เท่านั้น
เท่านั้น
โอ้กูดเลยเนี่ย today three word พอ
อ่า
อืมมันมันสำคัญมันสำคัญมากนะ รู้ไหม
มัน
Easy word when you want fighting นะ cheer up cheer up
Cheer up, cheer up.
ฮึกเหิม
ฮึกของ
เออ when when แบบ fighting อะ cheer up อะน้ำตาล ซื้อตู้เย็นไปทำไมเยอะแยะ
อ่าโอเคโอเคโอเคตันไทยซื้อตู้เย็นไปตรงไหมเยอะแยะคำนี้สำคัญพี่ลิลลี่ต้องเตาพัดเตาหัน
Good เออเออโอ้โห โอ้